สวัสดีเทรดเดอร์ทุกท่านนะครับ วันนี้วันที่ ยี่สิบสี่ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เราอยู่ในคู่ของ ดี สามสิบ นะครับ ณ ตอนนี้เนี่ยก็ ที พี หนึ่ง ไปแล้วเรียบร้อยนะครับ อ่า ผมจะมาคลิปนี้จะเป็นอธิบายเพิ่มนะครับ เป็นการเรียนรู้ไปด้วยกันนะครับ ว่าทำไมผมถึงแผนแรกเนี่ยนะครับ มัน SL ไปแล้วนะ ตรงเนี้ย อันนี้คือแผนที่สองนะครับ แต่ว่าทำไมผมถึงยังจะเทรด Sell ลงมาต่อนะครับ อ่า โอเคครับ มาดูที่แผนแรกก่อนนะครับ คือแผนแรกเนี่ย อ่า เราจะเห็นว่าตัวของกราฟเนี่ยนะครับ มีตรงนี้เลยนะครับ มี drop base drop นะครับ ที่ส่งเนี่ยราคาลงไปแรงมากนะครับ จนตรงนี้เนี่ย อ่า ขาขึ้นเนี่ยเขาเสียเทรนนะครับ ซึ่งตรงนี้เราสามารถที่จะบอกได้เลยนะครับว่ามันน่าจะเป็นขาลงแล้วล่ะนะครับ ทีนี้ อ่า แล้วระหว่างทางเนี่ย จริงๆแล้วเราควรจะเล่น Sell ลงมาต่อ แต่ว่าระหว่างทางเนี่ยครับ มันไม่มีจุดให้ ให้เล่นนะครับ ไม่มีจุดสวยๆให้เล่นเลย นอกจากบริเวณตรงนี้ที่เดียวเลยนะครับ ก็คือบริเวณต้นเทรนเลย เพราะว่ามันมี drop base drop ตรงนี้เห็นไหมครับ แล้วพอมองไปทางซ้ายเนี่ย ก็จะมีตัวของ เอ่อ แนวต้านนะครับ นะ แนวต้าน หนึ่ง สอง สาม นะ ตรงนี้เคยเป็นแนวรับมาก่อนนะครับ ตรงนี้ก็เปลี่ยนเป็นแนวต้าน สาม อัน เพราะฉะนั้นนะครับ พอราคาขึ้นไปเนี่ย ตรงนี้กลายเป็น rising wedge อีกก็คือเป็น price pattern นะครับ ในการกลับตัวที่แบบสวยมากนะครับ ทีนี้ผมก็เลยมองว่านะตรงนี้ครับ เราสามารถที่จะ Sell ได้ แล้วก็ ที พี ก็อยู่บริเวณแถว drop base drop แถวนี้นะครับ ที พี ที่หนึ่งนะครับ แล้วก็ตัว ที พี ที่สอง ก็บริเวณนี้นะครับ อยู่ตรง ก่อนที่จะไปถึงแนว แนวต้านถัดไปนะครับ แนวรับถัดไปนะครับ แล้วก็สุดท้ายเลยก็คือเป็นตรงบริเวณ low เลยนะครับนะ ทีนี้นะครับ ตอนที่เข้ามาเนี่ย ดูนะ ตอนนั้นผมตื่นพอดีนะครับ ประมาณสัก เจ็ดโมง แปดโมงนะครับ ตลาดเปิดนะ พอตลาดเปิดผมเนี่ย ผมวาง SL ไว้บริเวณตรงนี้ประมาณนี้นะครับ นะ พอผมเปิดคอมปุ๊บมาดูอันนี้นะครับ <laughs> ราคามันพุ่งขึ้นไปวิเดียวครับ ปุ๊บ แล้วก็ย้อยลงมานะครับ ซึ่งพฤติกรรมแบบนี้เราเห็นบ่อยมากนะครับ ในตลาด Forex หรือว่าในทุกๆตลาดนะครับ มันเป็นพฤติกรรมประมาณว่ามันเคลียร์คนที่เขาตั้งนะครับตัวของ Sell เอาไว้เนี่ย ใครก็ตามที่ Sell ไว้แถวเนี้ยนะครับ เขาก็จะตั้ง ที พี เอาไว้ อ่า โทษ เขาจะตั้ง SL เอาไว้ประมาณแถวๆที่ผมตั้งนั่นแหละนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย กราฟจะ เจ้าเขาจะทำยังไงครับ เขาก็เคลียร์ SL ก่อนแล้วเขาให้ลงมา เห็นไหมครับ แต่ตรงนี้เนี่ย อ่ะ พอเขาเคลียร์ปุ๊บเนี่ยผมเห็นแล้ว อ่า นี่พฤติกรรมเคลียร์คนนี่ ทีนี้เราจะ confirm ได้ไงครับว่าเราจะเข้าเทรดหรือเปล่าเนี่ย ก็อย่างที่ผมพิมพ์ไปนะครับว่าถ้าณบริเวณตรงนี้เนี่ย แท่งชั่วโมงเขาปิดเป็น pin bar เนี่ยนะครับ ผมจะ follow sell ลงไปเลยนะครับ ซึ่งพอมันปิด มันปิดเป็น pin bar จริงๆนะครับ นะ ทีนี้เนี่ยเรารู้แล้วนะครับ ทีนี้ อ่าเราสามารถที่จะหนึ่งก็คือเราเรา follow sell ได้เลยนะครับ ถ้าเกิดว่ากราฟมันปิด price action เป็นแบบนี้นะ อย่างนึงก็คือว่ารอที่กราฟเขาลงมาก่อนนะครับ ลงมาให้ต่ำกว่า low นี้ก่อน ลงมาเสร็จปุ๊บเนี่ย พอเด้งขึ้นไปเนี่ย เราหาโอกาสที่จะ sell มาที่ คิว เอ็ม ตรงนี้ได้ คิว เอ็ม level ตรงนี้ได้นะครับ ทีนี้นะครับผมเนี่ยก็เห็นแล้วสัญญาณ เพราะว่าอยู่หน้าจอนะครับ ก็เลย sell ลงมาครับปุ๊บอ่าแล้วก็เรามา ที พี กันนะครับ ช่วงประมาณสักสี่โมงสามโมงสี่โมงเย็นนะครับ ตรงนี้เนี่ยเป็น ที พี ที่หนึ่งนะครับ แล้วก็ปิดกำไรไปแล้วนะครับ แล้วก็เหลืออีกนะครับ เพื่อที่จะ run ไป ที พี ที่สองและสามต่อไปนะครับอ่าโอเคนะครับ อันนี้ก็เป็นเป็นแผนทั้งหมดนะครับ เราก็มาศึกษานะครับ ตลาดไปด้วยกันนะครับ ก็เทคนิคที่ผมใช้เนี่ยเป็นเทคนิคที่เขาเรียกว่าอะไร มันเป็น multi factor นะครับ หรือว่ามันเป็นจุดซ้อนทับกันของเทคนิคหลาย ๆ อย่างนะครับ หรือว่าฝรั่งเขาจะเรียกว่าเป็น confluence กันนะครับ เพื่อที่จะเช็คนะครับว่าตรงนั้นเนี่ยมันมีปัจจัยหลายอย่างนะ แล้วก็เราจะได้เข้าออเดอร์กันนะครับ เพราะว่าหลัก ๆ ก็จะใช้ตัวของ demand zone supply zone นะครับ เป็น key ที่เข้ามาในการเทรดนะครับ แล้วก็ใช้จุด confirm อื่น ๆ นะครับ เทคนิคอื่น ๆ เข้ามา support นะครับ ถ้าเห็นว่ามันโอเคเนี่ย ก็ สี่ อันโอเคก็คือมีปัจจัยมากกว่า สี่ อันนะครับ อันนี้มีปัจจัยอันหนึ่งก็ด้วยนะครับ ก็คือเป็น Fibo นะครับ หกสิบเอ็ดจุดแปด นะลืมพูดนะครับ นี่นะ เป็น Fibo นะครับ หกสิบเอ็ดจุดแปด นะครับ วัดจาก high นี้นะครับ ประมาณนี้นะครับเนี่ยหกสิบเอ็ดจุดแปด นะครับ อ่า โอเคครับ ก็ใครที่ดูแผนนี้นะครับ แล้วก็ได้กำไรก็ยินดีด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมเอากำไรไปใช้ชีวิตกันนะครับ สวัสดีครับ